สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ
ยายไปสัมภาษณ์ด่วนวันเกิด
เอายิ้มงามๆนะยายเทพ
กุญแจรถอยู่ไหน กุญแจรถอยู่ไหน
ฮะกุญแจรถน้องวางไว้นั่นไง
อ๋อ
มาแม่ยายมานั่งนี่ยาย
นั่นแน่ เอาหัว
เราใส่ละมองได้ละมอง
ใส่บ้างกุญแจรถ
ฮะ
บ้างไปใส่
นั่นเด สีท่านย่าหลวง
สีธัญญา
เฮ้
สีธัญญา
เอายายมานั่งนี่ดู
ร้องม่วนวะล่ะร้องเพลงนั่น
เอามาขอพรกับคุณยายได้นี่มาขอพรกับคุณยายพี่น้องป้องไปสุขุสุขคน มาขอพรกับคุณยาย สิวันเกิดละเด้มื้ออื่นนี่ขอพรกับคุณแม่กับคุณยายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ คุณยายบอกกับพี่น้อง FC นั่นน่ะนะ
เออ มื้ออื่นวันเกิดหมอลำแพรวพราว เออ โอ้สวัสดีก่อนเนาะจังแม่นเนาะสวัสดี ลืมข้าว
<laughs> อันนี้คุณยายกับคุณแม่นะคะ
มื้ออื่น
คุณพ่อคอย
แพรวพราวแล้วมากิน
ไปเฮ็ดงาน
เออ วันเกิดหมอลำแพรวพราวมื้ออื่น เชิญพี่น้องแฟนคลับทั้งหลายแหล่มาเด้อ มากินอีหยังกินแนวใดบ่อึดบ่อยากดอก มื้อนี้มื้อต้อนรับ
ต้อนรับมื้ออื่นนี่มีหยังเลี้ยงแหน่ยายมื้ออื่นนี่ยายว่าสิเฮ็ดอีหยังแหน่ว่าซั่น
เฮ็ดข้าวปุ้น
เฮ็ดข้าวปุ้นขนมจีนขนมเส้นนะคะแล้วว่าสิเฮ็ดข้าวผัดนี่เด้อแม่ ข้าวผัดใส่หม้อใหญ่ๆนะ
อืม
เอาเป็นข้าวผัดแบบว่าตักตักตักกินโลด
อืม
ก็จะมีข้าวปุ้นน้ำขนมจีนนั่นแหละขนมจีนน้ำยาแล้วก็มีข้าวผัด ใส่หม้อใหญ่ๆไปเลยแบบว่าตักกินตักกินแล้วก็จะมีปิ้งย่างพวกย่างหมูก็สิมักไว้ผู้ใดอยากกินก็ย่างกินเลย
แบบ
แล้วก็ตำแจ่วไว้หม้อใหญ่ๆแล้วก็ตักแจ่วแต่ก็ราดกินเลยจังซี้นะพี่น้องก็จะมีพวกหมู ย่างแล้วก็จะมีพวกลูกชิ้นย่าง เอาไปไว้บัดห่าอันลูกหลานไปกินจังซี้นะพี่น้อง
บ่มีบ่อันนั้น
มีหยัง
บ่มีบ่บาร์บีคิวปีบ่เฮ็ดบ่
บาร์บีคิวมันมีหลายขั้นตอนเว้ยเดี๋ยวมัน
มันเฮ็ด
เนาะ
ก็เสียบนั่น
ยากมันช้ามัน
อย่าเฮ็ดหัว
เสียบนี่
ช้า
หางเถาะมันซ่า
ช้า
มันซ่าซื้อลูกชิ้นเป็นอันนั้นมาเสียบเสียบเสียบเอาโลดแล้วกัน
ใช้เวลาหลาย
แล้วก็หมักหมูไว้หมักพวกอัน เครื่องในจังซี้นะผู้พวกปลาหมึกตัวใหญ่ๆจังซี้เราก็เอามาหมักไว้เลยผู้ใดอยากย่างก็ย่างไปจังซี้นะแล้วก็อาจจะเป็นเอาพวกมื้อนั้นเอาบักหอยคางมากินแซ่บๆบักหอยอันตัวใหญ่ๆนั่น มื้อวันเกิดบิ๊กนั่น แซ่บ
หอยแบบใด
เป็นคือบักหอยแครงนั่นล่ะแต่มันสิเป็นหน่วยใหญ่เขาเอิ้นว่าบักหอยคาง
มันโลละเท่าใดล่ะวะ
โลละบ่แพงเด้มื้อนั้นมาซื้อมา300กินได้บักหลายหนึ่งมีตัวใหญ่แซ่บว่าซั่นเดี๋ยวสิไปสั่งอีกอยู่ เอาพวกอัน บักหอยจังซี้นะพี่น้องบักหอยมาปิ้งย่างจังซี้นะ
เออ
ก็
หลายอย่างหลายแนวหลายอย่างอยู่ดอกมาเด้อมากินน้ำกันเด้อมา
บ่ได้ยาก ฟังหมอลำพร้อม
คำมาคูน ฟังหมอลำพร้อม ยายก็สิฟ้อนให้เบิ่งพร้อม
เอาอันเจ้าของบ่ไปขอเองสมบ่ใบอนุญาตน่ะ
ไปสิไปอยู่แต่ว่ามื้อนี้สิเข้าไปสถานีตำรวจก่อนเพราะว่าเพิ่นบ่
เออมื้ออื่น
มื้อนี้
เปิด
มันบ่เปิดที่
อืม
เพิ่นบ่เปิด
ละมื้อเช้ายังไป
อื่น
สิแต่ว่ามื้อนี้คุยกับปลัดให้อันนั้นคุยกับปลัดให้แล้วว่าอั่น เฮาสิอันซ้อมเฮาสิซ้อมใหญ่ซ้อมอัน
อืม
อันนี้ไลฟ์สดนั่นนะ พี่น้องป้องปาย
เรียบร้อย
เขาสิเฮ็ดอิหยังก็ตอบ
ไปเบิ่งไก่ให้แน่
มันเป็นหยัง
มันก็เป็นควันใหม่ๆ
ไปเบิ่งแม่แม่
ว่าแล้วจะใหม่ตัว
ไม่บ่นะ เอาคือสิไหมไว้แท้
หมอนี่ก็ได้
ใหม่อีหลี
เอาน้ำเติมเด้อมันสิบ่สุกเด้น่ะ
เอาบอกกันนะยายบอกนำแฟนคลับกันนะ
อืม <coughs> พี่น้อง ลูกหลาน ที่เป็นแฟนคลับของแพรวพราวนั่น อันเซิญมาบ้านแพรวพราวในเด้อมาหายายแน่ยายก็สิไปนั่งหัวหอกจนคุ้นอยู่หั่นล่ะ
เอาบอกน้ำยายเด้อพี่น้อง
ให้แฟนคลับเบิ่ง
บอกสู่เพิ่นฟังในแพรวพราวเป็นจังไดตอนน้อยๆเป็นจังไดบอกแห้งๆเด้อ
แพรวพราวแต่น้อยนั่นบ่แต่เป็นหมอลำแต่อดีตเนาะหายุคป.5นี่ไปเต้นหางเคียงรับจ้าง เขาเจ้าจ้าง เทื่อละ200ไปได้เงินติปมา200-300ดีว่าสั่นยายนั่นยายดีอ่อนซ่อนเงิน ซ่อนเงินบาทหลานอม <laughs> อันซ่อนคักกันยังว่าต่อมาค่ะ ฮอดเต้นฮอดป.6มากะเต้นฮอดม.3ฮอดม.3เดือนสิงหาเดือนกันยาก็ไปเฮียลำ มาสอนอยู่บ้านพี่ละหมอลำก็ได้ ก็ลำบ่กันนั่นดอกก็ไปจังซั่นละงานละ300 400เขาเจ้าจ้างงานละ 2,000 3,000ก็ไป บืนบกบืนบากไป นำเขา บ้านก็มาออกเป็นวงห้องกับของแล้วบ้านเขาเจ้าก็มาจ้างมื้อละ2หมู่3หมู่ ของบ่แพงเนาะ3หมู่4หมู่นี่ก็ได้เงินหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเด้ บืนไปสู่ไป อันเพื่อความอยู่รอดของมันก็อยู่รอดของมันอีหลี มันว่าบ่เอาดอก ซื้อใส่ซอยให้ข้อยก็บ่เอาข้อยสิหาเอาเองข้อยว่าซั่นมันว่า สิหาเอาเองข้อย หาให้ได้พุ่นล่ะว่าซั่นมันก็ได้มันบ่เอา บ่เอานำพ่อนำแม่จักอย่าง หาเอาเองก็ได้คือความมันนึกอยู่ ต่อมาใหญ่มาเขาก็มาจังนึงเขาเจ้าก็ให้สี่ ได้500 600ได้เป็นพัน 2,000ขึ้นไปบาด ต่อไปกับของก็คือสิดังตัวมีชื่อเสียงหมอลำใหญ่มาจ้างไปบาดได้ค่าโต 4,000 5,000โอ้ยจะมันดีคักยายนั่น เขาเจ้า อันย่องโอ้ยใจแม่นดียายเป็นบ้าย่อง ไปอยากอิหยังก็ซื้อให้กินเลยเว้ย ไอศครีมมาแหมกูสิซื้อให้สู้กินเลี้ยงเอาแล้วยายเลี้ยง เอาชื่อเสียงลูกหลานเจ้าของว่าเขาเจ้า คอนซ่อนนำนะ บ้านนี้ ไปคบหมอลำใหญ่ขึ้นก็ได้เป็นหมื่นขึ้นเว้ยเงิน แล้วก็ได้มาซื้อ รถขี่ ไปอีกบานก็ได้มา กะว่าได้มันได้ค่ำมันเทื่อละหมื่นเนาะก็ได้มาซื้อให้ ไว้11 ไร่ 360,000เพิ่นได้ที่แรก ต่อมาก็ไปเข้าท็อปไลน์ ก็มาได้เงินไปกอบไปกำมันก็ไปซื้อบ้านอยู่ขอนแก่น ก็ไปซื้ออยู่อุดรโอ้อยู่กรุงเทพ ได้คือมันว่าอยู่คือความนึกคิดของมันอยู่ ความคิดของมันนี่สิบ่อยากเอาของพ่อของแม่จักอย่าง บานเที่ยวตกมาปี62 61 62มานี่61ก็มาซื้อนา ทง 1,500,000มัน20 ไร่ ถือว่าซื้อได้ดีอยู่ดอก ต่อมาอีกบ่ทันโดนก็ซื้ออีก อันนี้บ่ถึงล้านคักแต่ว่า13 ไร่แต่ว่าหน้าห้วยมันงาม มันได้เบิด ความมุ่งหวังของมันนั่น ไปได้ไกลอยู่ จักสิไกลไปซ้ำใดแต่นี่ขึ้นหลังดีหลายมากๆแต่คือต่อไปหน้าก็บ่ฮู้จักแล้วเนาะลูกเต้า จักสิซ้ำได้แล้วเดี๋ยวนี้ก็ท้อง ก็สิ อันนี้ล่ะสิเป็นซ้ำได้ล่ะไปหน้ามาหลัง แต่หลังก็ว่าแม่นดีเบิด มาซื้ออีกบานตะวังหนึ่งหันวังแรงหันทง1,200,000อยู่ทางรถไง ว่ามันไปแล้ว โอ้ยรถดีคักแต่ยังว่าหลาน ได้หลานบ่ได้ลำแล้วโควิด มาก็พาลูกน้องลำเอา ก็ได้แน่ พอสมควรเก็บหอมไว้ก็มาแจกลูกน้องเบิดเขาบ่มีเงินใส่ ให้ผู้ละ2,500แจกเขาน่ะ เจ้าของก็ บ่เอาละเพราะเขาได้นี่ ก็ขายของขายแป้งขายครีมไปจั่งซั้นแหละเจ้าของก็ได้ พอได้ใส่ เงินลำได้วังโควิดหั่นก็แจกลูกน้องเบิด ผู้ละ2,500อยู่ไกลปานใดก็โอนไปให้ ก็พออยู่ดอกรอดเขาก็บ่อยากหนีจากเฮาเด้ บ่อยากหนีอยากอยู่ นำเอื้อยเบิดผู้ใดก็บ่อยากหนีอยากเมือ คันยากบาดนี้ ยากมันอยู่ไกลกันจักหน่อยบ่มีผู้สีข้าว จ้างเพิ่นสีเอา ลงสีเจ้าของ ให้เขาเจ้าสี ให้เจ้าห้ำ เฮาก็เอาข้าวสารได้เลี้ยงเขา ก็ลำบากจักหน่อยวงลำก็ได้ บ่แม่นการสนุกสนุก แต่ความสนุก ความเฮ็ดนำลูกน้องนี่ลำบากอยู่ แต่ว่าก็ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาอยู่ดอก <coughs> แต่ว่าคิดไปก็คิดรู้โตนหลาน อุ้มสู้เขาอยู่พอปานนั้น ยังอยู่ 10 กว่าคนเด้อยู่นำมัน 10 กว่าคน พ่อก็ยากนำลงสีบาตรสีข้าวให้ลูกกิน ผู้เพิ่นมาอยู่ใหม่เพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นเด้ เอ้า คือบ่มาให้กูเว้าอยู่ผู้เดียวติ <laughs> อยากหัวยายก็เป็นแม่ใหญ่เขา แต่ว่าภูมิใจลูกหลาน คันบ่เห็นก็โทรออกไปหาเขา สูกินข้าวแล้วบ่สู กินแล้ว คันสูบ่ทันกินก็มาเอาเด้อแนวกิน เอิ้นเขามา ผู้มาอยู่ใหม่นี่เพิ่นก็บ่เคย บ่แม่นคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก่งดอก ลาวก็เป็นเด็กน้อย ลาวหาอยากมาอยู่นำเฮา มาอยู่นำ มาก็มาตั๊ว ก็ยอมรับเอา เขาก็มาปลง ค่าสินสอดอิหยังเขาก็ปลงเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็ได้อยู่ดอก 400,000 500,000 หรือทอง 4 บาท 5 บาท ส่ำนั้นก็เอา ได้ก็มีพอได้ใช้อยู่ดอก มันหาเก่งอยู่ ว่าอันว่าหาได้เทียบเท่าคือพ่อนี่ล่ะ พ่อก็บ่ได้อยู่ได้เซาดอก เฮ็ดนำโรงสี หาได้ หรือสิหลายกว่าพ่อก็บ่จัก เพราะว่าลูกได้ซื้อนาหลายท่ง <laughs> เอา เพิ่นนั่นเอาไก่มาแท้เนาะ เอิ้นแฟนคลับมากินนึ่งไก่ มื้ออื่นมาเด้อ แจกไอศกรีมทางโรงเรียน เลี้ยงทั้งโรงเรียน เลี้ยงซุปี แจกเงินกู้ปีโรงเรียนนั่น แจกเงินผู้ละ 40 50 ถังไอศกรีมปีละสองถัง ปีนี้เอาถังเดียว หลายถังเลยมันแจกบ่เบิด นักเรียนหน่อย มี 52 คนหนึ่ง นักเรียนก็ได้ ก็เลยบ่เบิดหลาย แจกเงินเติมเข้าไป นมเนยเข้าไปแล้ว โอ้ยแต่มันดีใจภูมิใจที่แฟนคลับฮักแพรวพราว ฮักหอ บ่หลายคนหลานก็มีอยู่เฮียนนี่สองคน ก็มีผู้เดียว เขาก็อยู่เฮือนเขาเลย เขาก็สิสร้างอิหยังเขาแน่แล้วขึ้นอยู่หันอีก เสาแต่ว่าพอเศร้าต้น เฮ็ด บ้านอยู่กรุงเทพก็ให้อาดูแลให้ อยู่ขอนแก่นก็จ้างคนดูแลให้ จ้างคนดูแลให้อยู่ขอนแก่น จังไดก็ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนกันในเด้อฮักให้ในเด้อฮักซอยแน่ ต่อไปหน้ามาหลังก็ได้ จักสิเป็นจั่งใดล่ะ ไปทางหน้า ทางหลังนี่ดีหลายดีมากๆ ถ้าเฮ็ดบ่เป็นดอกนาบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ พ่อแม่ก็บ่เฮ็ดแต่ให้คนเฮ็ด เขาเจ้าก็แก่ข้าวมาให้กิน อ้าว นึ่งไก่สุกแล้วบ่คือนานเอามาสู่แฟนคลับกินแท้น้อ ย้านแต่ แฟนทางไกลแฟนทางไกลก็ ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนกันแหน่เด้อ สงสารมันแหน่แพรวพราว ถ้ามาเยี่ยมมายามพ่อแม่ก็ดี ฮักฮอ ฮักฮอแฟนคลับเด้ ถ้าเจ้ามายามสิก็สีข้าวให้ มีหยังมีติ๊บข้าวติ๊บน้ำไผคือทางอีสานก็เอาให้ ซื้อให้ มีหยังก็แต่งให้เบิดนั่นล่ะว่าแต่ก็อย่าง ฮักคนทั้งประเทศภาคอีสานเฮา สิซอยเชียร์ซอยสนับสนุน ดีใจคัก เอา โอ้ย อันยายหัวงอกจูนขุน จะแม่นหอกคักเนาะ ตาเสียวผัวอีกมันบ่ได้บ่มันก็หัวงอกแท้วะ เอาบ่เอาดอกหัวงอกปานนี้เนาะ
<laughs> ยายเห็นอย่างยาย แฟนคลับเบิ่งเขาได้ดันนะ4,300 คุณยายมองหาหลายรอบแล้วฉัน <laughs> พี่น้อง รอชมคลิปในช่อง YouTube ของแพรวพราวแสงทองนะคะ พรุ่งนี้ประมาณ9โมงเช้าเดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ชมนะคะ มื้ออื่น9โมงเช้าเดี๋ยวจะมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ รอชมว่าจะเป็นคลิปอะไร รับรองว่าเซอร์ไพรส์ FC อย่างแน่นอนนะคะ คุณยายบอกยังสู้ฟังล่ะพี่น้อง คุณยายบอกยังสู้ฟังล่ะนั่นน่ะ ยายฟ้อนถ่าเลยจ้า
ฟ้อนโลดฟ้อนเลยได้เลยมาโลดนี่สิฟ้อนให้เบิ่ง
ป้าหัวขวนยาย คุณยายน่ารักมากเลย
ลง
บ้านนี้น่ารักหมดบ้าน น้องเอว่าคิดถึงคุณยายเด้อว่าสั้น
เออขอบคุณค่ะ มาว่าละเอ
<laughs> โอเค ไปกัน
หืม
ไปกันเด้อ
เว้ยต้องเขาอยู่เฮียนี่แพ้ว
เดี๋ยวสิพาพยาบาลไปล้างแผลกันค่ะ เดี๋ยวพาพยาบาลไปล้างแผลยายไปกันเด้อบ๊ายบายแฟนคลับแน่
บ๊ายบาย
คุณแม่บ๊ายบายแฟนคลับหน่อยค่ะ
ใส่เราได้ละบ่หนึ่งไก่
หาได้แล้ว เดี๋ยวจังสิมาอันเอา มันบ่ทันสุกคัก
แพ้ว
ฮะ
ให้โทษนะขอออที่หลานจังโมง
โอ้เที่ยงตัว
เที่ยงเที่ยงเที่ยง
เออเที่ยงเที่ยงผู้ใดมาเหยียบเกิบข่อยบัดเนี่ย
อันผู้ใหญ่บ้านว่ามาเบิ่งให้แน่มันน่าลูก
แม่นได้บ่จอยดึงมาให้แน่
นั่น
เออโอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
4,000 กว่า
4,000 กว่าแหละยายเบิ่งคุณยายนางเว้านั่นน่ะ ยายอยากได้ผัวอีกพะนะ เธอฉันเห็นยายนางอันเว้ากับกล่องคนเบิ่งรถ4,000 กว่า
ไล่ได้ไงนี่
ไรในอันเพจ
แล้วบอกอีเดียวนี่
แล้วจะบอกอีหยังแน่ฉันบ่ฮู้จักอยู่ฉันสิดึงไปลง YouTube อยู่ คุณยายเว้าลวงเว้าเลยอยู่บ่พี่น้องแล้วบอกอีหยังแน่
ใหญ่มาดวงมาด้วยเด้อ จะได้บ่
โอ้ยฮ้อน
แม่
ขนาดเหงื่อออกได้นี่พี่น้องหน้าเรายังเป๊ะเพราะว่าเราใช้แป้งขี้โอนะคะ
ล้างแผลแล้วก็เลยไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วย
เราใช้มาร์กนอริตะนะคะ
นาริตะมาร์ค
พรุ่งนี้ไลฟ์สดยาว วันนี้ก็ไลฟ์ค่ะ วันนี้ก็ไลฟ์มื้อนี้ก็ไลฟ์ค่ะ มื้อนี้ก็จะไลฟ์แบบซอบๆแต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีศิลปินมาสมทบด้วยนะคะ แต่วันนี้ไลฟ์เฉพาะแบบทีมงานเราก็จะมีการเหมือนแบบซ้อมใหญ่นะคะ ซ้อมใหญ่แล้วก็วางระบบจังซี่นะซ้อมใหญ่วางระบบ ต่างๆนะคะ เว้าพื้นลูกเขยฮ่าฮ่าว่าซั่น หลานเขยกะว่าแน่ อันนี้คือทีมงานกราฟิกใหม่นะคะ พี่น้องค่ะ รอชมคลิปเด้อ คลิปดีบ่ดีติชมมาเลยค่ะด่าคนนี้เลยนะคะ จะเป็นการถ่ายคลิปตัดต่อคลิปใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ ดูแลเรื่องกราฟิกประจำตัวแพรวพราวแสงทองนะคะ น้องตาลนะคะ อายุ 21 ปีนะคะ จากยโสธรนะคะ
เดี๋ยวจะเปิดช่องยูทูบให้น้องตาลอยู่ จะได้แบบมีแฟนคลับ FC เข้ามาสั่งอะไรอยู่ได้
เดี๋ยวเขาก็ถาม FC นะคะ เดี๋ยวก็ชมหลานว่าได้หลานดีพะนาอี้ขากน้อยยายเอ่ยสิมาย่องเฮ็ดหยังมาทันมาทันคุณแม่สวยมากๆขอบคุณนะคะขอให้มีตัวความสุขตลอดไปนะคะ คุณแม่แสนสวยขอบคุณนะคะ สนใจแป้งแนะนำหน่อยค่ะวสันเข้าไปดูในแฟนอันนั้นนะนาริตามาร์กเนาะ
@590UEE
@590ULEXE นะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาในแฟนเพจแพรวเดี๋ยวจะมีข้อความอัตโนมัติให้นะคะ ข้อความอัตโนมัติกับมีผู้อยากสั่งแป้งสั่งนี่เขามีเบิดเลยนะคะ ในข้อความอัตโนมัติเนาะคุณยายเว้าว่าอยากได้ผัว อีกพะนานาหักก็
เอาไม่หยังครับผัวบันนี้
ยายว่าอยากได้ผัวอีกจะค้นผัวผมกะงอกก็ เฮียตลกเด้อนุชซี่ก็เป็นฝ่ายแอดมินติดตามพัสดุอีหยังก็พัสดุลูกค้าเฮ็ดบัตรตัวแทนลูกค้า
ผู้ใดถาม
เฮ็ดแฟนคลับถามมาคือว่าตะกี้คือ
โอ้ยนายสารพัดพระเอก
ว่านุชอันเป็นอันแกกราฟิกจังซี่นะ คือนุชก็บ่ทันได้เก่งถึงขนาดนั้นพี่น้องนุชน่ะเฮ็ดทุกอย่าง นุชน่ะเป็นแบบสากกระเบือยันเรือรบนะคะนุชซี่น่ะเฮ็ดงานฟรีแลนซ์ไปเบิดทุกหม่องทุกบ่อนว่าแต่ใส่อีหยัง
สองบริษัทนั่งควบเอาเลยนั่งเหมาเอาเลย
แล่นต่ำป่าต่ำดงตุ้ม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 นะคะ
เหมาไปแต่รวยขนาดนี้แต่ว่าบ่
โอ้มีเสียงลมวือวือลมแอร์อ่ะโอเคนะคะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาแรงรับชมไลฟ์สดผ่านช่องทางนี้แหละพี่น้องแสดงสดหน้าเวทีได้เจอกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะโอเค อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนขอบคุณและสวัสดีค่ะ